สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จกลักไม้ขีดนะฮะมีหลากหลายชนิดนะครับ องค์แรกเนี่ยก็คือเป็นกลักไม้ขีดที่ออกลักษณะดินสอเหลือง และอีกองค์หนึ่งก็ ลักษณะเนื้อปูนเพชรนะครับ เล็กใหญ่แตกต่างกันออกไปนะฮะเนื้อของเขาเนี่ยองค์นี้นะครับขึ้นฝ้า ขึ้นตรงที่ ขอบข้างร่องรักแร้นะครับอ่า ผงแป้งรองพิมพ์ก็สวยงาม ตัดขอบหนานะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับเป็นขรุขระเป็นธรรมชาติ มี เหมือนจะเห็นผ้า จีวรนะครับ จุดหนึ่งนะครับแล้วก็มวลสารแตกต่างกันออกไปนะครับหลากหลายชนิดที่อยู่ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่เหมือนออกทาง กล้วยนะครับแก่กล้วยออกเหลืองๆนิดนึงนะครับนี่เห็นไหม คราบลักสีดำยังเห็นชัดเจนนะครับใบหน้าดังสุโขทัยมีหูเล็กน้อยนะครับ มีเนื้อผุดขึ้นด้านข้างพื้นนะครับนี่ แขน ใหญ่ซุ้มใหญ่นะครับเป็นภาพ องค์ปฐมก็ว่าได้นะครับ สัน ชั้นที่สามนะครับก็ดังสันขวานนะครับ สวยงามนะมี แร่ซุ้มกอประปรายให้เห็นกันเล็กน้อยนะครับผงพุทธคุณ ก็เห็นอยู่นะครับด้านหลังก็มีลักษณะมันวาวนะครับ คราบรัก ราดำรักดำก็ยังติดอยู่นะครับนี่แสงสะท้อนกับ องค์พระนะครับก็คือมันความเงาอันนี้เหมือนเศษจีวรนะครับ นี่ รอยขรุขระเหมือนพระจันทร์นะครับด้านหลัง มีความสวยงามพิเศษอีกแบบหนึ่งแหละเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ดูมีอะไรบ้างอีกโอ้โหเศษ นี่แร่ซุ้มกอนะครับ ผงสีเทาก็มีนะ แร่เขาเรียกว่าแร่เทานะครับนี่เนื้อผุดขึ้นจากภายในนะครับ ขรุขระเป็นธรรมชาตินะครับ นี่มีการทับซ้อนของแคลไซต์ ด้านหน้านะครับ กรอบแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ เกศทะลุซุ้ม นะครับเกศทะลุซุ้ม ซุ้มครบแก้ว หนาใหญ่นะครับสมชื่อนะครับเป็นพระประธานพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะด้านหลังอีกรอบนะครับ นี่ มีผสมผสานกับผงพุทธคุณอ่ามาดูองค์นี้ต่อครับเนื้อเพชรปูนเพชรนะครับมีการแตก ลายงานะครับนี่ เนื้อปูนเพชรนะครับเป็นสมเด็จกลักไม้ขีดเนื้อปูนเพชร ดูด้านขอบข้างนะครับหนาตึกนะครับ แยกปิธรรมชาตินะครับ เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะ มีความเก่าให้เห็นอยู่ด้านหลังก็เป็นรอยปูไต่นะครับ อันนี้คือ ขอบข้าง นะครับ ความหนาความใหญ่เท่ากับไม้ขีดไฟนะครับขอบไม้ขีดไฟเรา อันนี้คือเราซูมเข้าไปอีกนะก็จะเห็นมวลสารต่างๆที่อยู่ในองค์พระมีแสงสะท้อนขึ้นมาก็คือเป็น แร่เหล็กไหลเงินหยวงนะครับ นี่แร่ซุ้มกอประปราย มีการทับถมของ คราบขี้เบ้าคราบลา นะครับแล้วก็ ต่างทับถมความเก่านะครับ ในลอกในซอก ของที่มันปิแตกแยกออกเป็นธรรมชาตินะครับ นี่แร่ซุ้มกอมองให้เห็นอยู่นะฮะ นี่ผงพุทธคุณนะครับแร่เทานะครับเศษผงถ่านก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับคือความเก่าของ ของเนื้อปูนเพชรนะฮะนี่ มีแร่เหล็กไหลด้วยนะครับที่หน้าอกนะครับ แร่เหล็กไหลไผ่ดำนะอันนี้ดูด้าน ด้านหลังนะครับ มีการยุบ เหี่ยวย่นหนึบนุ่มแกร่ง เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ เป็นจุดเป็นจุดนี่คือ ถูกการกัดกร่อนนะครับถูกการ กัดกร่อนหลุดร่อนเป็นธรรมชาติกระเทาะออกนี่แร่ ผงพุทธคุณนะครับสีขาวๆนะครับ ผงพุทธคุณนะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนก็โขกโขกโขกละเอียดนะฮะ ผงอิทธิเจผงปัตมังผงเตียนิเสงเหผงพุทธคุณต่างๆที่อยู่ในองค์พระแร่เทา มีพระสารีริกธาตุด้วยนะครับ ถ้าเห็นองค์จริงนี่จะสวยงามนะอ่าอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จ ไกเซอร์สุกไกเถื่อนที่ มีพุทธลักษณะเฉพาะองค์นะครับมีความสวยงามนะครับ มีบัวห้ากีบ นะครับ นั่งฐานบัว นะครับ พิมพ์ลักษณะของเขานี่จะเป็นอกคุดเศียรบาทนะครับหูใบเสมาที่มีความสวยงามแล้วมีแป้งรองพิมพ์ ออกเหลืองนิดหนึ่งนะครับเหลืองผสมขาวแล้วก็แคลไซต์ที่ขึ้นเจียมพระองค์นี้จะเป็นลงรักนะครับ ลงรัก ชาตินะสีแดงนะครับหรือบางทีก็ เห็นบางองค์ก็จะเป็นรักน้ำเกลี้ยงก็มีนะครับ นี่มีการแตก สังคโลกนะฮะพื้นผิวของเขานะครับ ที่ขาที่แขนที่ลำตัวนะครับรอยแตกเป็นแนวลักษณะสังคโลกนะฮะ นี่ขอบแม่พิมพ์นะครับหัวเศียรบาทมีการ ยุบย่นเหี่ยวเป็นธรรมชาตินะครับ เราต้องใช้กล้องละเอียดสูงนะครับ ทางหลักวิทยาศาสตร์เข้าไปดูถึงเจาะลึกแท้ๆนะครับ ถึงจะเห็นมวลสารเพิ่มเติมขึ้นนะครับ วันนี้เพราะว่า มองด้วยกล้องแค่ขนาดเล็กๆนะครับ ขนาดไม่กี่ x นะฮะ ก็เห็นแค่ผิวนะครับ มีความ เหี่ยวหดยุบ เป็นรอยแตกปิ เป็นธรรมชาติที่ออกลักษณะเป็นแตกลายสังคโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าอก ที่สีเสียนท่านนะครับ นี่ จะเป็นลักษณะที่พิมพ์สองหน้านะครับ ใบหูจะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นใบสีมาก็เช่นเดียวกันใบ เป็นหูช้างนะอันนี้ดูดูเห็นมวลสารไหมครับผงพุทธคุณก็มีให้เห็นปะปลายนะครับ นี่ มีทั้งแร่เทาแร่ ซุ้มกอนะครับนี่เห็นไหมครับที่หัวเข่าที่ฐานล่างนะครับหนาทึบ ลักนะครับแป้งลงพิมพ์นะครับยังคงเหลือให้เห็นอยู่นะครับ นี่ด้านหลัง อ่าไม่ใช่นะฮะจะด้านข้างนะครับด้านข้าง มีผสมผสาน ในการรักษาเนื้อพระนะครับ น้ำมันตังอิ้วและอีกองค์สุดท้ายอีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืด รุ่นกลักไม้ขีดเหมือนกันนะครับ หลังพระธาตุพนมนะที่มองเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เจดีย์หรือเปล่าใครรู้ประวัตินะครับ ลักษณะพุทธลักษณะองค์นี้นะครับติดแม่เหล็กนะฮะสวยงาม ออกลักษณะเป็นผงใบลานนะครับ มี ออกสีแดงช่านสะท้อนออกมาจาก พื้นผิวพระด้วยนะครับที่มีการ เขาเรียกว่าในการเคลือบนะฮะดูแลรักษามีผิวพระนะครับ องค์นี้นะครับเป็นกลักไม้ขีดพศคาดการณ์ว่าเป็นสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นี่ สวยงามนะครับพุทธลักษณะที่ขึ้นผุดขึ้น เนี่ยขึ้นที่องค์พระให้เราเห็นนะครับ และมีพวกหยักยงหยักใยขึ้นเต็ม นะอีกองค์หนึ่งนะครับนี่นี่นี่ดูความออก สีแดงนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับพื้นผิวสีแดงนะครับเหมือนชาน้ำหมากนะฮะ เหมือนน้ำหมากนะครับในการทำนะครับ ปลูกเสกด้วยอาจารย์ทิมนะครับ เกจิชื่อดังของเมืองไทยนะดูความสวยงามให้มีแมงด้วย แมงองค์นี้ ทำให้ ทำให้อันนี้นะทำให้อ่า พื้นพระเสียหายได้นะครับ ต้องเอาออกนะครับ เหมือนปวกนะ ก็ไม่ใช่ปวกอีก มันตัวใสๆเล็กๆนะครับ นี่คือ มวลสารพุทธลักษณะของ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นกลักไม้ขีด นะติดแม่เหล็กนะครับ ทดลองทางวิทยาวิทยาศาสตร์นะครับ และองค์สุดท้ายนะครับ กลักไม้ขีดเหมือนกันนะครับ สมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษ สองห้าหนึ่งสี่ นะครับ มีความสวยงามนะ เนื้อผงใบลานนะครับ มีหน้ามีตาสวยงาม พิเศษ สองห้าหนึ่งสี่ เออดูด้านหลังนะครับ มี เนื้อผุดเนื้อเกินขึ้นจากองค์พระนะครับ ก็ เนี่ยมีพิมพ์ลักษณะต่างๆที่เป็นกลักไม้ขีดก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ